ครับยกเลยครับยกเลยครับผมตามให้เร็วนะครับยกเลยครับพี่ เพิ่งผมถ่ายรูปที่ถวายก่อนที่ยกที่ตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ลบก่อนลบก่อนลบก่อน
ตามมาแล้วนะครับ
ปัจจุบันนี้ตอนนี้สนทนาธรรมอยู่กับท่าน พระเทพเสนาบดีนะครับ เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งได้เดินทางมา สนทนาภัตตาหารเช้าแล้วก็สนทนาธรรมกับ หลวงตาบุญชื่นนะครับ ที่วัดเขาแหลมนี่นะครับ ตอนนี้ก็รอเวลานะครับ ประมาณคาดว่าอีกประมาณไม่เกิน 7 นาฬิกานะครับ จะเริ่มออกเดินทางจากวัดเขาแหลมตรงนี้ครับอำเภอชัยบาดาลตำบลเขาแหลมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ ออกเดินทางสู่ ตามเส้นทางครับ ไปม่วงค่อมแล้วก็อาจจะถึง ท่าหลวงนะครับ ข้ามสะพานไปแล้วก็ไปทางด่านขุนทดนะครับเพราะนั้นประชาชนที่อยู่ตามเส้นทางครับ ก็คาดว่าวันนี้หลวงตาบุญชื่น จะใช้เส้นทางเดินตามเส้นทางนี้ และคือคิดว่าคงถึงประมาณเวลา พักเที่ยงก็ยังอยู่ในเส้นทางครับ ก็คือไม่เกิน อำเภอม่วงค่อมนะครับตำบลม่วงค่อมนะครับ ไม่เกินตำบลม่วงค่อม คิดว่าไม่เกินนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าแฟนเพจนะครับ ได้รับทราบแล้วญาติธรรมแล้วก็กัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับ รับทราบแล้ว
อาจจะถึงตลาดปลาช่วงเที่ยง
ตลาดอะไรนะครับ
ตลาดปลา
ตลาดปลา อันนี้เป็นข้อมูลจากพี่วินะ
ตลาดปลา
ถ้าพลาดที่พี่วิก็คือคนที่เดินอยู่ข้างๆหลวงตาบุญชื่น ที่เราเห็นไอ้ตัวดำๆนะครับ นี่คือพี่วิ ข้อมูลครับถึงไหนแน่ครับ
ก็อยู่ใกล้เคียงเดี๋ยวอัปเดตอีกทีดีกว่านะพี่วิทย์นะ
คิดว่าจากวัดเขาแหลมไม่น่าเกิน ท่าหลวงอ๋อท่าหลวงไม่เกินอยู่แล้ว
ไม่น่า
เที่ยงนี้ไม่เกินอยู่แล้ว
เที่ยงเนี่ยไม่น่าเกิน น่าจะสูสีตลาดปลาแหละครับ
ตลาดปลานะครับสูสีแถวตลาดปลานะครับ ก็ญาติธรรมกัลยาณมิตรนะครับ
แต่ยังไม่สะพานแต่ไม่ข้ามสะพานเขื่อนแน่
แต่ไม่ข้ามสะพานเขื่อนแน่นอนตอนเที่ยงนะครับแต่ตอนบ่ายน่าจะข้ามสะพานเขื่อน
ครับ ข้ามแน่นอน
ตอนบ่ายนี่ข้ามแน่นอนครับสะพานเขื่อนนะครับ
หลวงลุ้นกันหน่อย
ท่าหลวงก็ลุ้นนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับพี่วิ
ครับ
ถ้าพลาดก็
พี่วิทย์เลย
นี่ ถ้าพลาดคนนี้เลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับผู้สื่อข่าวนะครับ เพราะเรามีหน้าที่มาหาความจริงนะครับสำหรับช่องทั่วไทยนิวนะครับ ประเด็นสำคัญของทั่วไทยนิวคือ เร็วแล้วก็จริงนะครับ ตอนนี้เร็วสุดๆแล้ว แล้วก็จริงด้วยครับ สดจากที่จริงครับ ตอนนี้ก็รออยู่นะครับ รอหลวงตาบุญชื่นสนทนาธรรมกับพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีอยู่นะครับ แล้ววันนี้หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธได้รับความเมตตาจาก เจ้าพระคุณนะครับ พระเทพเสนาบดีนะครับเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเนี่ยจะร่วมเดินกับหลวงตาบุญชื่นด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหลวงตาบุญชื่น ในการ จาริกธุดงค์ประจำปี 2564 ต่อปี 2565 ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ ก็จะเป็นเรื่องของมงคลอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสอบถาม พลขับของเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนะครับ พี่อุ๋ยมานี่พี่อุ๋ย สวัสดีครับ ผมขอสัมภาษณ์หน่อยนะ
ครับผม
เนื่องในจากกิจวัตรไม่ใหญ่ ของท่านเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยอยากทราบว่าท่านเจ้าคณะจังหวัดนี่พูดถึงหลวงตาบุญชื่นบ่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผมท่านชื่นชมแล้วก็
แนะนำตัวเองสักนิดครับแนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีครับผม ดาวรุ่งเอพันธ์นะครับ เป็นพลขับของท่านเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีท่าน พระเทพเสนาบดี ท่านได้พูดถึงหลวงตาครับผมว่า ท่านชื่นชอบแล้วก็มีโอกาสท่านก็จะแวะเวียนไปหาบ้างแต่เนื่องจากว่าท่านติดธุระ งานของท่านเยอะก็เลย ก็มาหาท่านได้ ช้ากว่าปกตินิดนึงแต่ก็มาวันนี้ก็ถือว่า ท่านได้ทำหน้าที่แล้วครับ
ที่ผมเรียนถามขั้นต้นก็คือได้ทราบข่าวว่า เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีในวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยเนี่ย แล้วก็เป็นวันที่เป็นมงคล ท่านจะร่วมเดินด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมวันนี้ท่านตั้งใจแล้วครับว่าจะมาเดิน
ท่านใส่รองเท้าหรือถอดรองเท้าครับ
ถอดรองเท้าครับผม
ท่านถอดรองเท้าเดินกับหลวงตาบุญชื่นนะครับ
ครับผม
และในฐานะที่ใกล้ชิดกับท่าน เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยท่านเจ้าคุณเนี่ย พี่อุ๋ยคิดว่าท่านเจ้าคุณจะเดินประมาณกี่กิโลครับ
เออ <laughs> อันนี้ก็ แล้วแต่ท่านนะครับว่าท่าน
ตามอัธยาศัยของท่านนะครับ
ตามอัธยาศัยของท่านแล้วก็
แค่นี้ก็เป็นมงคลกับญาติแก่โยมที่ได้เห็นแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ถือเป็นมงคลต่อ สายตาของชาวโลกด้วยครับตอนนี้ทั่วไทยนิวก็ไลฟ์สดทั่วโลกนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากวันนี้ไลฟ์สดนะพี่อุ๋ยขอบคุณมากพี่
ครับขอบคุณครับ
แล้วพี่เดินด้วยป่ะเนี่ย
ไม่ได้
เดินด้วยก็ได้นะพี่แล้วก็กลับมาเอารถก็ทันครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับพี่อุ๋ยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ก็รถของท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ตอนนี้เราก็รอนะครับคาดว่าเวลาประมาณ 7 โมงเช้าก็จะออกเดินครับ จะเริ่มออกเดินครับ ก็ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีนะครับ เหลืออีกประมาณ10 นาทีนะครับ ตอนนี้ 6:50 แล้วครับ สำหรับวัดเขาแหลมเดี๋ยวผมหาคนพื้นที่นะครับ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเยอะมากเลย โดยเฉพาะศาล ตรงหน้าวัดนะครับ ก็คือศาลเจ้าพ่อเขาแหลม มีคนพื้นที่ไหมครับ ใครเป็นคนแถวนี้ไหมครับ มีไหมครับ มีคนเขาแหลมนี่แถวนี้ไหมครับ ไหนครับ โอ้คุณยาย สาธุครับสาธุ
สาธุค่ะ
ศาลหน้าวัดเนี่ยมีความสำคัญยังไงครับ
สำคัญศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากเมื่อคืนผมไปกราบแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์จะคิดอะไรได้ทุกอย่าง
คิดอะไรได้ทุกอย่างเลย
จ้ะไปบนบาน
ถ้าผมคิดรวยพันล้านคงไม่ได้มั้ง
ได้ที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จ้ะ
ถ้าถูกหวย
คงไม่ได้ <laughs> ผมว่า
ได้ที่
ถูกหวยแล้วได้
ผมอยาก
อธิษฐาน
แน่
มีตังค์สักพันล้านเมื่อคืนไปขอแล้วคงไม่ได้มั้ง
ให้ดี ได้สิคะได้แล้วก็มาสร้างนะเขาจะยกศาล
ได้ด้วยครับ ถ้า
ลกเนี่ยนะคะ
ผมมีตังค์พันล้านนะผมจะสร้างใหม่เลยเนี่ย
จ้ะ แล้วอันนี้เขาก็ยก
ต้องพันล้านนะป้าน่ะ
ไม่เป็นไรก็ค่อยๆไปไง
เขาน้อยก็ได้ แล้วแต่
อ๋อ
ร้อยก็ได้
ค่อยๆแต่ละงวด
อ๋อครับครับ
ร้อยก็ได้20 บาทแล้วก็ได้ได้บุญได้กุศลสาธุจ้ะ
สาธุและศาลนี้มีมานานยังครับคุณยาย
มีมานานแล้วค่ะ
มีตั้งแต่ป้ายังไม่เกิด
ยังไม่เกิด
อ้าวมีตั้งแต่ป้ายังไม่เกิดป้ารู้ได้ไงว่า
จ้า
เห็นแม่เขาบอกอ่ะแม่เขาบอก
มีแล้วป้ายังไม่เกิดแล้วป้ารู้ได้ไงอ่ะ
แม่เขาบอก
คือเนี่ยท่านศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อ๋อแม่บอก
จ้ะ
ป้ามาอีกทีหนึ่ง
จ้ะ
ผมนึกว่าป้ารู้เอง
แล้ว ก็มาช่วยทำบุญหน่อย
ก็แม่เขามาอยู่ตั้งแต่ป่ายังไม่แตก
ศาลาสวดอภิธรรมนี่เขากำลังสร้างอยู่ค่ะ
ป้าโฆษณาเลย
เพราะว่าไม่มีตังค์ขอโมทนาบุญขอเชิญญาติมิตรพี่น้องมาช่วยทำบุญหน่อยค่ะเนี่ยและนี่ก็จะยกค่ะและอันนี้ยกกำลังยกศาลาสวดอภิธรรมอยู่ตรงนี้ค่ะที่หน้า
เอาเลย ที่วัดเขาแหลม ไหนครับไหนครับ อ๋อศาลานี้ใช่ไหมครับ
ทำไมนู่นตลาล่าง
โน่นขาดไปนะ พักศพศาลาพักศพค่ะ
อ๋อเลยไปอีก เอาเลยคุณยายโอกาสดีนะเนี่ยทั่วโลกเลยได้รับรู้เลยเนี่ย
ท่านเตี้ยแล้วก็ จะขอเรียนเชิญค่ะเชิญมาทำบุญวัดเขาแหลมเพราะว่า
ชวนคนมาทำบุญเยอะ
ยกศาลาสวดอภิธรรม
ๆครับ
ยังไม่สำเร็จยังขาดทุนทรัพย์เยอะจ้ะ
เจ้าวาดมีควายป่ะครับเจ้าวาดมีควายไหม
ขอแบบ ไม่ทราบก็มีเปล่า
ถ้าเจ้าวาดมีควายประกาศขายควายเดี๋ยวสร้างศาลาได้
คงไม่มี ไม่มี ขอยังไงก็เชิญนะขอเรียนเชิญค่ะแล้วก็นี่ท่านก็จะยกนี่2
ไม่มี โอ้ย
ล้าน
ครับ
ยกขึ้นในสูง
ยกไหน
ยกอันนี้ค่ะ
ยกศาลาจะทำศาลาใหม่
ยกศาลา
ต้องให้เจ้าวาดเลี้ยงควายด่วนเลยเนี่ยแล้วประกาศขายควาย
ทำศาลาใหม่ ช่วยหน่อยที่ช่วยโฆษณาหน่อย
นี่ช่วยแล้วเนี่ยครับเนี่ย
มาทำบุญวัดเขาแหลมหน่อยค่ะขาดทุนทรัพย์นี่ยังอยู่อีกเป็นล้านนะที่ยังไม่ได้จ่ายค่ะ
ฮะ
ยังอยู่อีกเป็นล้านทำไปแล้ว
อีกเป็นล้านยังไม่ได้ใช้หนี้ร้านวัสดุก่อสร้าง
ยังไม่ได้ก่อสร้าง
เนี่ยครับวัดประเทศไทยนะครับ
ขอเชิญ
<laughs> วัดประเทศไทยจะเป็นแบบนี้ครับ คือถ้าวัดเนี่ยต้องหาเองอะไรเองอันนี้ผมช่วยทางวัดนะครับศาลานี้ จะยกนะครับแล้วผมสืบทราบมาแล้วว่าเจ้าวาดไม่มีควายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้คงต้องอาศัย แรงศรัทธาจากญาติจากโยมนะครับ มาช่วยหน่อย
บาท20 บาทก็ทำได้จ้ะ
คนละเล็กคนละน้อยก็ได้ไม่ต้องเยอะหรอก
โมทนาบุญค่ะ 10 บาท 20 บาทก็ได้ค่ะขอรับโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุ
สาธุครับ
สาธุสาธุ
ช่วยกันทำบุญ
วันนี้เดี๋ยวคงมีคนมา
ช่วยกันทำ คนละไม้คนละมือค่ะคนละเล็กคนละน้อยมันก็เยอะขึ้นค่ะ
ครับ
จ้ะ เรามีน้อยก็ทำน้อยนะคะมีเยอะก็ทำเยอะ
สาธุครับคุณยาย ครับ
เชิญเลยค่ะ
ตามศรัทธาค่ะ
แต่ถ้าผมมีพันล้านเมื่อไหร่นะผมสร้างใหม่เลยเนี่ย
จ้ะสาธุ จ้ะเอาเลยขอให้คุณโชคดี
ให้สมพร
ครับ
นะ
ปาก
ให้มีความสุขให้ร่ำรวย มีแต่ ความดีๆค่ะขอโชคดี
ตอนนี้มีแบบพอเพียงพออยู่พอกิน แต่ถ้าผมมีพันล้านนะผมสร้างใหม่เลยอ่ะ
จ้า จ้า จ้าสาธุสาธุ
จริงๆครับ
มีน้อยก็ทำน้อยเถอะค่ะ
ด้วยจ้า มีน้อยจ้ะ 10 บาท 20บาทก็บุญแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็คงตรงตอนนี้คงสัก 100นึงก่อนแล้วกันนะครับ
ได้อย่างนี้ก็ดีค่ะขอบคุณค่ะน่ะเดี๋ยวผ่านไปแล้วจะเห็นว่าเขายก
ไม่เป็นไร
ยังไม่สำเร็จเนี่ย
ได้
ศาลาสวดอภิธรรมค่ะ
เดี๋ยวยังไงผมต้องจอดตู้อยู่แล้วครับเพราะผมมาใช้น้ำใช้ไฟของวัด
จ้า
ก็ไม่อยากให้มีหนี้กันเวลาจะออกจากวัดผมก็จะหยอด
จ้า จ้า
เสมอเลยครับ
จ้าขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นความห่วงใยนะครับ จากญาติจากโยมนะครับ ซึ่งอยู่ที่วัดเขาแหลมนะครับ เพราะฉะนั้นท่านพุทธศาสนิกชนนะครับ ได้โปรดเมตตา วัดเขาแหลมถ้ามีโอกาสผ่านมาก็แวะเข้ามาทำบุญนะครับ ตอนนี้หลวงตาเริ่มออกจาริกธุดงค์แล้วนะครับ
ครับที่ตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มนะครับท่านจะได้ไม่ต้องก้ม ลงมาหาเรานะครับ ครับยกเลยครับยกเลยครับผมตาท่านเร็วนะครับยกเลยครับพี่เพิ่งผมถ่ายรูปที่ถวายก่อนที่ยกที่ตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ตามมาแล้วนะครับผมตาท่านเร็วนะครับที่ตัวตรงนะครับคุณจะเก็บกระเป๋าตังค์ไว้หลังเลยนะครับที่ กระเป๋าตังค์ไว้หลังนะครับที่ตัวตรงได้เลยครับได้ครับ พระจิตขาและที่ขอนำถวายท่านจิตดีที่ ขอจากท่านนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับงานหลวงตาบุญชื่นตั้มเจนีนะครับ
นี่ครับ พ่อ
น้องยังเยอะเช้าทุกคนทุกท่านนะครับ จะ
ระวังลูกระวัง
นะครับ 54 นาทีนะครับหลวงตาท่านได้มาจาริกธุดงค์
เราปล่อยภาพให้ท่านดูนะครับปล่อยภาพเนื่องจากไทยระยะใกล้นะ
เขาแหลมนะครับเช้านี้นะครับ
ยังพูดไม่ได้นะครับ
สวัสดียามเช้าสวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับวันที่1 เดือนมกราค
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย เอาแคปเอาในนี้ เดี๋ยวแคปเอาในนี้ถ่ายทอดสดอยู่แล้ว
มพศ 2565นะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวัฒโนท่านก็ได้จาริกธุดงค์ออกจากวัด
เอาพี่อุ๋ย
เขาแหลมแล้วนะครับ
เดี๋ยวเอาในนี้ได้
เช้านี้นะครับ
ครับช่วยแอบนิดนึงครับพี่ผู้หญิงครับช่วยแอบนิดนึงครับ
ผ้าพี่คอยดูด้วยพี่
อย่าขวางทางครับพี่ผู้หญิงครับ
ขึ้นมาข้างหลังนิดดิ
แอบครับช่วยแอบครับพี่หลบเลยครับพี่ไม่เอาครับน่าเกลียดพี่
พี่วิสด
พี่ครับ ขอสุภาพนิดนึงนะครับขอความกรุณา
พี่ต่อยดูช่วยเคลียร์ด้วยพี่ต่อย
นิดนึงนะครับ
นี่เดี๋ยวเราแคปภาพในนี้ได้นะ
ครับ
แคปในทั่วไทยนิวทั่วไทยนิว
ยืดตัวตรงแล้ว สาธุทุกคนครับสาธุครับ
ทั่วไทยนิว
เอาหมวกออกด้วยนะพี่ถ้าพี่จะให้เขาเอาหมวกออกด้วยครับ
เอาเลยพี่
ได้บุญถอนเท้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็รู้นะ
ใครขี่รถไป
เดี๋ยว
พี่วิพี่วิ พี่วิ ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีครับ จากทั่วไทยนิว
ปวดเท้าอยู่ยางแตกยางแตก โอ้ยางแตกยางแตก พวงมาลัยเก็บไปไว้ไหว้พระที่บ้านนะครับผม
ตอนนี้เหลือได้อีกประมาณ50 เมตรนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านเจ้าคณะและเจ้าคณะจังหวัด ลพบุรีครับจะออกพ้น เขตของวัดนะครับ ตอนนี้ท่านเจ้าคณะจังหวัดก็เดินมาส่งนะครับ
โอเคจ้ะจ้ะแต่นี่
เดี๋ยวเราไปแคปภาพได้พี่ไม่ต้องถ่ายหรอก
อยู่ในแถวเลยครับ
อยู่ในแถวอยู่ในแถวครับ
ลงน้ำรอถวายเลยครับ
บอกท่านเจ้าคณะจังหวัดด้วย อุ้ยน้องระวังดิ
น้องผู้หญิงน้องผู้หญิง
น้องออกไปน้องออกไป น้องผู้หญิงน่ะน่าเกลียด ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับได้กำลังจะผ่านซุ้มประตูวัดนะครับโดยมีท่าน พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัด ลพบุรีนะครับ เดินตามออกมาส่งนะครับ แล้วหลวงตาสังเกตนะครับหลวงตาเห็น ของบูชานะครับก็จะมอบก็จะถวายให้กับท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับ เจ้าคณะจังหวัดที่องค์
ครับ
ที่องค์ที่ตาม
รองเจ้าหน้าอำเภอโคกสำโรงครับ
รองเจ้าหน้าอำเภอโคกสำโรงครับต่อจากคณะจังหวัดนะครับพระครูอะไรน้อง
ครูวิจิตรธรรมาพิทักษ์ครับ
พระครูวิจิตรธรรมาพิทักษ์นะครับ รองเจ้าหน้าอำเภอโคกสำโรงนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาหน้าวัดนะครับออกมาหน้าวัดแล้วนะ ก็ ประชาชนยังบางเบาบางนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเช้า พอส่วนใหญ่ก็รออยู่ในวัดแล้วนะครับ ทั่วไทยนิวจะพยายามนำเสนอเรื่องราวการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับผ่านทางเพจ แล้วก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันและประชาชนไม่เสียเวลาในการคอยนะครับในวันนี้ ทั่วไทยนิวจะกล่าว จะแจ้งกำหนดการของหลวงตาบุญชื่นเป็นระยะระยะเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับได้รับทราบว่าในวันนี้หลวงตาบุญชื่นพร้อมด้วยท่านเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนะครับ ท่านพระเทพเสนาบดีนะครับแล้วก็รองเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรงนะครับได้กรุณาเมตตาหลวงตาบุญชื่น เดินมาร่วมเดินธุดงค์จาริกธุดงค์ในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยถอดรองเท้าเช่นเดียวกับหลวงตาบุญชื่น และครูบาไก่ก็ยังคงอยู่นะครับรวมทั้งสามเณรพราหมณ์นะครับวันนี้ก็คือ เป็น5รูปนะครับที่เดินธุดงค์ในวันนี้เนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะครับ